แบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ ข้อหนึ่งหาผลลัพธ์ ข้อละหนึ่งคะแนนนะคะหาผลลัพธ์ ข้อหนึ่ง สามสิบหกบวกยี่สิบเจ็ด หกบวกเจ็ด ได้ สิบสามใส่สามทดหนึ่ง ต่อไปค่ะ สามบวกสอง ได้ห้า หกกับตัวทด คำตอบหกสิบสามค่ะ ต่อไปข้อสอง ห้าสิบเจ็ดลบสามสิบเก้า เจ็ดลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะยืมจากหลักสิบนะคะ ยืมมาหนึ่งสิบตัวเองมีอยู่เจ็ดรวมเป็นสิบเจ็ด ห้านะคะ ห้าอยู่หลักสิบมีค่าห้าสิบนะคะให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เลยเหลือสี่สิบเขียนกำกับไว้ข้างบนค่ะเขียนเลขสี่กำกับไว้นะคะ สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าสี่สิบนั่นเองทีนี้ลบได้แล้วสิบเจ็ดลบเก้าเหลือ แปด ต่อไปค่ะ สี่ ลบสามเหลือหนึ่งคำตอบสิบแปดค่ะ ต่อไปข้อสาม สี่สิบเจ็ด บวกแปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งทดหลักถัดไปค่ะ ต่อไป สี่ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดสี่บวกตัวทดหนึ่งเป็นห้าตอบห้าสิบห้าค่ะ ต่อไปข้อสี่ แปดสิบ ลบสามสิบห้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ต้องไปขอยืมขีดก่อนนะคะขีดออกไปนะคะ จากหลักสิบหลักสิบมีให้นะคะให้หนึ่งสิบ ทีนี้หลักสิบมีแปดสิบให้เขาไปแล้วหนึ่งสิบเหลือเจ็ดสิบเขียนเลขเจ็ดกำกับไว้ข้างบนค่ะเจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเจ็ดสิบนั่นเอง สิบลบห้าเหลือห้าเติมห้าลงไปหลักหน่วยค่ะต่อไปเจ็ดลบสามเหลือสี่คำตอบสี่สิบห้า ต่อไปค่ะข้อห้า สี่ บวก สามสิบเก้า สี่บวกเก้าได้สิบสามใส่สามทดหนึ่งทดลงหลักถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะสามไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดสามตัวทดหนึ่งเป็นสี่นะคะ สี่สิบสามนั่นเอง ต่อไปข้อหก ห้าสิบลบสี่สิบหก ขีดออกไปเลยนะคะศูนย์ ศูนย์ลบหกไม่ได้ต้องไปขอยืมขีดออกไปก่อน อ่ายืมหลักสิบมาหนึ่งสิบอ่ามีสิบแล้วทีนี้ทีนี้ห้าสิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เหลืออ่าเหลือสี่สิบก็เขียนเลขสี่กำกับไว้ข้างบนค่ะสี่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าสี่สิบนั่นเองอ่าทีนี้ศูนย์เป็นสิบแล้วทีนี้ ลบหกได้แล้วนะคะสิบลบหกเหลือสี่ ต่อไปค่ะสี่ลบสี่เหลือศูนย์ไม่ต้องใส่ข้างหน้านะคะคำตอบสี่ค่ะ ต่อไปข้อเจ็ด ยี่สิบแปดลบสิบสี่ แปดลบสี่ลบได้นะคะแปดลบสี่เหลือ สี่นั่นเองค่ะสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งคำตอบสิบสี่ค่ะ อ่าต่อไปหกสิบเก้าบวกยี่สิบแปดนะคะเก้าบวกแปดได้ สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง นะต่อไปค่ะ หกบวกสอง ได้แปดนะคะ เก้ากับตัวทดรวมเป็นนะคะเก้าสิบเจ็ดนั่นเอง ต่อไปข้อสอง ข้อสอง เขียนวงกลมล้อมรอบตัวอักษรกอไก่หรือขอไข่ที่แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ข้อหนึ่ง ตูนขายปลานิลได้เก้าสิบห้าตัว ขายปลาช่อนได้ สี่สิบแปดตัว ตูนขายปลานิลได้มากกว่าปลาช่อนกี่ตัว อันนี้เป็นวิธีอะไรคะวิธีลบนะคะ คำตอบวงกลมขอไข่ใช่ไหมคะเก้าสิบห้าลบสี่สิบแปดนั่นเอง วงกลมขอไข่นะคะ ต่อไปข้อสอง เด็ก ยี่สิบเก้าคนกำลังเล่นชิงช้าและ อีกยี่โทษนะคะและอีกสามสิบห้าคนวิ่งเล่นในสนามมีเด็กทั้งหมดกี่คน หาใหม่นะคะเด็กยี่สิบเก้าคนกำลังเล่นชิงช้าและอีกสามสิบห้าคนวิ่งเล่นในสนามมีเด็กทั้งหมดกี่คน อ่ามีทั้งหมดเลยกี่คนคะรวมก็คือบวกนั่นเองกอไก่ค่ะยี่สิบเก้าบวก สามสิบห้านั่นเองนะคะต่อไปข้อข้อสาม แม่ทำขนมตาลห้าสิบเจ็ดห่อลูกๆขอไปฝากเพื่อนสามสิบห่อ แม่เหลือนะคะคำว่าเหลือขนมตาลอยู่กี่ห่ออ้าวคำว่าเหลือนะคะก็คือลบแล้วนะคะ อ่าขอไข่ค่ะ ห้าสิบเจ็ดลบสามสิบนั่นเอง ต่อไปค่ะข้อสี่ลูกเป็ดว่ายน้ำอยู่ในบ่อสิบแปดตัว เดินลงไปว่ายน้ำอีกหกตัว รวมเป็นลูกเป็ดว่ายน้ำกี่ตัวรวมนะคะ รวมเป็นลูกเป็ดว่ายน้ำกี่ตัวก็ไก่ค่ะสิบแปดบวกหกนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ร้านค้ามีสมุด เล่มบางแปดสิบแผ่นเฮ้ยแปดสิบเล่มนะคะเอาใหม่นะคะขอโทษขอโทษนะคะ ร้านค้ามีสมุดเล่มบางแปดสิบเล่มและ มีมากกว่าสมุดเล่มหนา ห้าสิบเล่ม ร้านค้ามีสมุดเล่มหนากี่เล่ม นะคะเอาใหม่นะคะ ร้านค้ามีสมุดเล่มบางแปดสิบเล่มและมีมากกว่าสมุดเล่มหนาห้าสิบเล่มร้านค้ามีสมุดเล่มหนากี่เล่มวิธีลบนะคะ แปดสิบลบห้าสิบนะคะ วิธีลบนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสามพิจารณาราคาสินค้า ของอ่าโทษไหมโทษนะคะพิจารณาราคาสิ่งของนะคะไม่ใช่สินค้านะคะ อันนี้สิ่งของนะคะพิจารณาสิ่งของแต่ละคู่ แล้วหาคำตอบ นะคะ ทำไมค่ะพิจารณาราคาสิ่งของแต่ละคู่ แล้วหาคำตอบ อันนี้แจกันห้าสิบบาทนะคะ นี้ถ้วยแก้ว สามสิบห้าบาท รุ้งซื้อ ทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินกี่บาท รุ้งซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินกี่บาท วิธีทำนะคะ รุ้งซื้อแจกันราคา นะคะ เติมลงไปเลยนะคะวิธีทำเขียนคำว่าวิธีทำก่อนรุ้งซื้อแจกันราคา ต่อไปค่ะห้าสิบบาทขยับออกมานะคะเผื่อบรรทัดข้างล่างยาวห้าสิบบาทเติมหน่วยด้วยบอาทบาทเป็นหน่วยนะคะห้าสิบบาท ต่อไปค่ะบรรทัดที่สอง รุ้งซื้อถ้วยแก้วราคา สามสิบห้าบาท อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะคะสำคัญต้องมีเครื่องหมายนะคะ หน่วยเป็นบาทนะคะเติมบาทด้วยนะคะต่อไป รุ้งซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงิน ทีนี้ต้องจ่ายเงินนะคะ ทีนี้มาบวกนะคะ ห้าสิบบวกห้า ได้ห้านะคะ ต่อไป ห้าบวกสามได้แปดนะคะคำตอบคือแปดสิบห้านะคะ ทบทวนนะคะ รุ้งซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินกี่บาท วิธีทำรุ้งซื้อแจกันราคาห้าสิบบาท รุ้งซื้อถ้วยแก้วราคาสามสิบห้าบาท รวมกันคะ รุ้งซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินแปดสิบห้าบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ เสื้อเก้าสิบเก้าบาท กางเกงแปดสิบเก้าบาท เสื้อราคามากกว่ากางเกงกี่บาทนะคะ ถามว่าเสื้อ ราคามากกว่ากางเกงกี่บาทวิธีทำค่ะวิธีทำเสื้อราคาขยับมานะคะ เก้าสิบเก้าบาทเติมลงไปเลยค่ะ ต่อไปกางเกงราคาแปดสิบเก้าบาทเครื่องหมายลบนะคะวิธีลบเครื่องหมายลบลงไป หน่วยอย่าลืมนะคะคำว่าบาทต้องเติมลงไป ราคามากกว่าเสื้อราคามากกว่ากางเกงทีนี้เอามาลบกันออกนะคะ เสื้อนะคะเก้าสิบเก้าบาทกางเกง แปดสิบเก้าบาทลบออกนะคะเก้าลบเก้าเหลือ ศูนย์ ต่อไปค่ะเก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สิบบาทเติมสิบบาทลงไปนะคะ ทีนี้ทบทวนใหม่ค่ะ เสื้อราคามากกว่ากางเกงกี่บาทวิธีทำเสื้อราคาเก้าสิบเก้าบาท กางเกงราคาแปดสิบเก้าบาทเสื้อราคามากกว่ากางเกงสิบบาท ต่อไปข้อสามค่ะ ถังใส่น้ำแปดสิบแปดบาท พลั่วตักทราย เจ็ดสิบสองบาทนะคะ พลั่วตักทรายราคาน้อยกว่าถังใส่น้ำกี่บาท วิธีทำค่ะ ถังใส่น้ำราคาแปดสิบแปดบาทอย่าลืมนะคะหน่วยเป็นบาทต้องเติม นะคะแปดสิบแปดบาท ถังใส่น้ำราคาแปดสิบแปดบาท พลั่วตักทรายราคาเจ็ดสิบสองบาท อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ ต่อไป พลั่วตักทรายราคาน้อยกว่าถังใส่น้ำ มาลบนะคะแปดลบสองเหลือหก แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง สิบหกบาทนะคะ สรุปนะคะพลั่วตักทรายราคาน้อยกว่าถังใส่น้ำนะคะกี่บาท อ่าก็คือสิบหกบาทนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ สี่ค่ะ ตุ๊กตาห้าสิบห้าบาทขวดนม สามสิบห้าบาทนะคะ อ่าแอนซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินกี่บาท ซื้อทั้งสองอย่างเลยนะคะ อ่าวิธีทำแอนซื้อตุ๊กตาราคาห้าสิบห้าบาทนะคะ เติมหน่วยเป็นบาทนะคะ ต่อไปค่ะซื้อขวดนมราคา สามสิบห้าบาท บวกนะคะเติมเครื่องหมายบวก ต่อไปแอนซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงิน บวกนะคะห้าบวกห้า ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าบวกสาม แปดเก้ากับตัวทด เติมเก้าลงไปเป็นหลักสิบ คำตอบคือเก้าสิบนั่นเอง แอนซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินกี่บาทวิธีทำแอนซื้อตุ๊กตาราคาห้าสิบห้าบาท ซื้อขวดนมราคาสามสิบห้าบาทแอนซื้อทั้งสองอย่างต้องจ่ายเงินเก้าสิบบาท ค่ะแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ครบถ้วนแล้วนะคะ วันนี้ ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ